เมนไรเดอร์
แปลงร่าง V3 แกเป็นใคร คาเมนไรเดอร์ V3 เข้ามาเลยฮาสมิจากัว V3 รีวอฟ double kick หน่อยเจ้า V3 V3
จบ คาเมนไรเดอร์ V3 นะฮะ โอ้โห อึ้งอยู่ผมอึ้งอยู่ แต่ชุดสวยมาก